สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ เราอยู่กันที่บริเวณตำบลนากลางอำเภอสูงเนินครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ถนนมิตรภาพหลักกิโลเมตรที่ 125 นะครับ เรากำลังจะไปถึงแยกต่างระดับครับ ถนนวงแหวน รอบเมืองโคราชด้านทิศตะวันตกนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปเยือนครับ ไปดูสภาพของถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับไปบรรจบกับถนนหมายเลข 2068 ครับ นี่เป็นทางคู่ขนานนะครับ ไปเส้น 2068 กันครับ ระยะทางก็ประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับเศษๆครับ สำหรับ กลับรถไปปักธงชัยก็ต้องไปเข้าเบี่ยงซ้ายข้างหน้าอีกนะครับแต่ว่าเบี่ยงเส้นตรงนี้จะไปขามทะเลสอนะครับ ถ้าจะไปปักธงชัย วนไป วงแหวนรอบเมืองโคราชด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยแล้วไปปักธงชัยเนี่ยต้องไป เข้าที่เบี่ยง ทางเบี่ยงข้างหน้านะครับ พอเบี่ยงมาตรงนี้ก็ขึ้นยกระดับเลยครับยกระดับข้ามทางรถไฟครับ เลนเดียวครับ ช่องจราจรเดียวแต่ก็ถ้าเบียดเบียดนี้ผมว่าก็ได้2คันอยู่ครับ เข้าสู่ช่วงที่เป็นวงแหวนแล้วครับ ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ เนียบเลยครับ เราข้ามทางรถไฟมาแล้วนะครับ โซนนี้ทำนาปรังครับ เขียวขจีเลยครับน้ำก็เต็มท้องทุ่งครับ พื้นผิวการจราจรเป็นแบบคอนกรีตนะครับ โอ้โหแถวนี้น้ำเต็มท้องทุ่งนาเลยครับ ใช้น้ำจากเขื่อนนะฮะ เป็นพื้นผิวการจราจรแบบถนนคอนกรีตที่แบบรู้สึกว่าจะนิ่มกว่า ทางคอนกรีตปกติครับ เป็นมาตรฐานทางหลวงนะฮะ ไม่เหมือนทางคอนกรีตใน งานของอบต.ตามหมู่บ้านต่างๆนั้นอาจจะกระเด้งกระดอนมากกว่านี้ครับ อันนี้ก็ถือว่านิ่มพอสมควรอยู่ครับ การไฟฟ้าก็เอา เสาไฟฟ้ามาวางเรียงรายตามทางอยู่ครับ โอ้ทุ่งนาเขียวขจีมากเลยครับ ระบบชลประทานโซนนี้ก็ น่าจะดีพอสมควรเลยครับ ไฟส่องสว่างก็มีตลอดทางนะครับ มีสะพานยกระดับทำเป็นจุดกลับรถ เป็นจุดๆครับ ไหลทางกว้างเลยครับ รถ กระบะวิ่งสวนมาเมื่อสักครู่นี้ก็ อยู่ในเลนที่เป็น ไหลทางก็ยังเหลือๆครับ แนวถนนเริ่มตีโค้งแล้วครับ โค้งขวาไปบรรจบกับ ถนนหมายเลข2068ครับ โอ้ พื้นผิวการจราจรนี่แบบโอ้โหผมว่านิ่มนิ่มนิ่มมากเลยครับสำหรับถนนคอนกรีตนะครับ ถือว่านิ่มครับ ใครมีที่ดินติดแนวถนนวงแหวนรอบด้านนี้ก็ เตรียมตัวรับทรัพย์ครับ ถ้าขายนะครับ ที่ราคาที่ดินคงจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวครับโซนนี้ครับ อีกไม่ไกลเราจะไปถึง แยกต่างระดับหรือว่าจุดตัดครับจุดตัดกับถนนหมายเลข 2068 นะครับที่ วิ่งมาจากตัวอำเภอขามทะเลสอนะครับ เราจะไม่ได้ ข้ามถนน 2068 นะครับเดี๋ยวผมจะ เบี่ยงซ้ายครับเบี่ยงซ้ายออกไปดู จุดตัดถนนมอเตอร์เวย์ก่อนนะครับจุดตัดถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บางปะอินโคราชที่มาบรรจบกับ มาข้ามผ่านนะครับ กับถนนหมายเลข 2068 นะครับว่าเขาสร้างเสร็จหรือยังนะครับอ๋อข้ามไม่ได้ครับผม <laughs> ต้องเบี่ยงครับเขายังไม่เปิดให้ข้ามครับผม ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับเข้ามาดูความคืบหน้า เข้ามาดูสภาพถนนหนทางครับถนนเลี่ยงเมือง โคราชด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ